อนเศษใจที่เหลือใต้หมอนยามน้องซบหน้าแนบนอนฟังเสียงหัวใจพี่สิ
เอาละครับ ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผม และนี่คือ Little Nightmares part ที่ 1 ของผมครับ ขอโทษที่กลับเป็นขอโทษที่หายไปนานมากๆนะครับผม วันนี้ก็ ปีใหม่ ผมก็จะกลับมาทำช่องนะครับ ก็ คนที่เข้ามาดูใหม่ก็ ผมก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ผมครบ 1,000 ผู้ติดตามนะครับ ผมก็จะทำคลิป cast เกมออกมาเรื่อยๆๆๆเลยนะครับผม โอเค แค่นี้แหละ ไปเพิ่มเสียงแป๊บ <laughs> เพิ่มเสียงก่อน <laughs> เพิ่มเสียงก่อนนะ เริ่มเลย โอเค เริ่มเกมด้วยการ เห็นหมอกควัน ดูเหมือนจะเป็นเงา โอ้ อุ้ยเงาผู้หญิง กูตื่นแล้ว โอเค เราจะตั้งชื่อ EP นี้ว่าอะไรดี เดินไปก่อนแล้วค่อยตั้งแล้วกัน โอเค เริ่มเลย เอ้ย ไปไหนอ่ะ เดี๋ยวนะ เราต้องเทสปุ่มก่อนกดอะไรบ้างนะอ้าว อันนี้ L L นั่งเหมือนกัน อันนี้อะไร R R ขยับสิ่งของ สามเหลี่ยมไม่มี ใส่เหลี่ยมไม่มี X ไม่มี X กระโดด O ล่ะ O จุดไฟ โอเค ก่อนที่จะเล่นเกมเราต้องเทสก่อนครับ อนาล็อก โอเค อนาล็อกหมุนได้ อ๋อ ไม่ยาก ไม่ยาก เอา ติดอะไรวะ เฮ้ย แหม บรรยากาศชวน บรรยากาศเป็นน่ากลัวจังวะ อ๋อ บันไดสีแดง ค่อยเดินไปดีกว่าเราจะไม่ค่อยเปิดไฟละกันเปิดดีกว่ามืด ขอแว่นหน่อยนะ มันต้องมีของให้เก็บแน่เลย อะไรวะ เดินไปซื่อๆไหม เฮ้ยอะไรวะ มันหลอกข้านะชกผีร้าย อุ๊ย ขอผ่านทางหน่อยนะครับ อุ้ยผีเหรอวะ ผีหลอก ทำไง อะไรวะอ๋อ โอเคโอเคโอเค ลากมา ชึบ ชึบปุ๊บ โอเค มืดจังเลย แล้วเมือกอะไรน่ะ ทางไหนทางไปต่อกันนะ นี่หรือเปล่า ไปไม่ได้ ไปไม่ได้แล้วก็ต้อง ลอง เอา แล้วก็ปีนขึ้นไป เสียงเกมมันจะดังไปหรือเปล่า เราเบาให้เบาให้ เราเบาให้นะ โอเคประมาณกึ่งกลาง เอ้า อันนั้นแน่ จะมาดูดพี่อย่างนั้นเหรอ ตัวอะไรปิง ปิงดูดเลือด ปิงดูดเลือด โอเคไปต่อ จับได้ปะ อ๋อจับได้ อุ๊ย ง่ายจะตาย ไปไหนเพื่อน ที่นี่ที่ไหนวะ อุ้ย ไอพวกนี้นี่ เล่นกับใครไม่เล่น เล่นกับพี่น้องขอร้อง พี่ KIM THO นะเว้ย มีอะไรกูจุดหมดไม่สนลูกใคร อ้าว โอ้ย EP นี้จะไม่ตายไง ค่อยไปค่อยไปเปิดไฟก่อนโอเคเปิดไฟก่อน โอเคหนูลูกหนูก็ค่อยเดินนะลูกหนูก็ค่อยคลานมา บนแผ่นไม้ โอเค เอ๊ะทำไมมันเริ่มมืด โอ้โหใครสร้างให้ใครเล่นเหรอเกมอย่างเงี้ย บนอย่างเงี้ยกูจะเล่นยังไงล่ะ โอเคตามทางไป ต้องมีทางออก โอเคหมุนหมุนลงโอเค โอ้เปิดประตูแล้วก็ไปง่ายจะตาย เฮ้ยทันไหมเนี่ย ทำอะไรวะ โอ้กูจะไปยังไงอ่ะเปิดไม่ทันอ่ะ กูจะไปยังไงอ่ะ ไปไม่ได้อ่ะ แล้วกูจะไปยังไง ลองปุ่มนี้ดิ โอเค โอ้ย มาสู้กับพี่น้องขอร้อง พี่ของจริง กลัวของแท้ อุ๊ย เจอแล้ว มีทางขึ้นไปด้วย เราเจออะไรอ่ะ พ่อนาคละ <laughs> เอ้ยบอแมน บอแมน สับประหลาด สับประหลาด สับประหลาดเข็นเยา ไอ้ดวงตานี่มันเยอะจังวะเห็นทุกที่เลย ประตู ประตู เออ ปิดประตู โอเค เราเข้าเราต้องปิดประตูด้วย เอ๊ ปิด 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 เอาละ เดี๋ยวเราเช็คก่อน เช็คก่อน อ้าว อุ๊ย อุ๊ย ไฟช็อต <laughs> โอเค ขอโทษ ขอโทษ เอาใหม่ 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 เอาเลย เราจะรู้ทิกแล้ว รู้ทิกแล้ว ต้องสับคัทเอาท์ลง โอเค ว่าแล้วมีไม่ทำอะไร เออ เราก็ว่าแล้วมีไม่ทำอะไร ปิดไป ปิดไว้ก่อน เอ๊ะ ประตูนี่มันเอาไงกับกูวะ โอเค ลากมา เฮ้ย ชุบปุ๊บ ชุบ โอเค ไป ง่ายจะตาย ค่อยๆไปเรื่อยๆ อะไรอะ เอา ไปไงพี่ รถไฟ โอ้ย โอ้นี่ไงทางไป ทางไป ทางกลับ อ๋อ เข้าใจแล้ว รู้วิธีเล่นแหละทีเนี้ย เปิดได้ไหม เปิดไม่ได้ อ๋อ โอเค โอเค เดี๋ยวขอสำรวจก่อน หุ้ยดวงตาอีกแล้ว ดวงตานี้มันเกี่ยวอะไรอ่ะ มาขาด ไอ้ลิ้นชัก มึน ออกมามึงอ่ะ เออ ขึ้นไป เราต้องสับคันเอาลง แล้วก็รีบวิ่งเอานะลองดูนะ สับคันเอาลง เอา วิ่ง อ้าว ไฟคือบดับ ไฟไม่ดับ ไอหาสับไม่ลง เอ้า ไปแล้วจ้า ยาสปีด น้องเสื้อเหลือง ไม่รู้ชื่ออะไร วิ่งง่าย ไปกันต่อนะครับ <coughs> มาต่อ เอ๊ะจอยนี่มันเป็นอะไรเนี่ย ง่ายจะตาย ค่อยๆไปอ่ะเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อ้าวแก ปล่อยให้พี่เดินสะดวกเถอะน้อง พี่ต้องรีบไป โอ้โห ก็บอกให้ระวังไง เอาใหม่เลย2 รอบแล้วนะ ห้าวกับพี่น้อง พี่อะเสื้อสีเหลืองนะเว้ย พี่เป็นสายเหลือง อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ หมอบก่อน หมอบก่อน โอเคแล้วหมอบใช่ไหมเรามันไปฝั่งนู้น โอเคไปฝั่งนู้นแล้วก็วิ่งไง สไลด์นี่ไงไอ้ เอาไปฝั่งนู้นวิ่งไง สไลด์ เอ้ย เฮ้ย อะไรกระโดดไม่ขึ้นล่ะ ขึ้นไปขึ้นไป ที่มีทีมที่แห่งใดกัน เฮ้ยมันเห็นมันเห็น โอเคหันไปละ โอเค ขึ้นไปต่อ ขึ้นไปกันต่อ อันนี้น่าจะเป็นทางไปต่อนะเดี๋ยวไปแวะทางซ้ายก่อนแวะทางซ้ายก่อน แวะทางซ้ายนิดนึง ไอ้เมือกปิง เจอ รูปปั้นแม่มด นี่ ไม่มีอะไร กลับไปทางเดิม <laughs> กลับไปทางเดิมนะจ๊ะ เสียงเท้าดังจังวะ เสียงลมมันแรง เฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ย มอบมอบ กูเลื่อนเพลินเลย โอ้ยเสียงหัวใจน้องเต้นตุบตุบ ตุบตุบ ตุบตุบ อะไรนี่น่าจะเป็นแบบว่า โรงเรียนหรือเปล่า อันนี้น่าจะเป็นแบบคุณครูเหรอ แต่ก็แขนยาวจังเลยนะนายอ่ะ ไปก่อนนะเราไปก่อนนะอุ้ยเดินเบาสิลูก เฮ้ยเดี๋ยวมันได้ยิน โอเค ใกล้ละใกล้ละพองี้รู้เลยว่าจะใกล้จะเจอบอสแล้ว รู้แล้วว่าใกล้จะเจอบอสแล้ว โอเค รอดท่อต่อ เฮ้ยไฟฉายถ่านจะหมดเฮ้ย โอเคไปต่อครับเอ้า อ้า ช่วยด้วย ช่วยด้วยฮะ ช่วยผมด้วยผม ฉันต้องหาอะไรกิน ไม่ แถวนี้มันที่ไหนอ่ะได้ดีไกลหรือเปล่า เอ้ยนาย คุณผมหิว เพื่อนอุ้ย นายให้เหรอ โยนไก่จังเลยล่ะ เรียจะกินยังไง เอาเจ็บ งำงำ งำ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  งำงำงำ งำ ขอบคุณนะ ได้แล้ว นี่เราเป็นโรคประจำตัวเหรอ ปวดแบบ หิวกระทันหันอย่างนี้ปะ ดูจากทรงน่าจะหิวอีกยาวอ่ะ <laughs> น่าจะตายบ่อย โอ้โห ที่นี่มันคือกว้างใหญ่แท้ ระดับไฟชัวร์ โอเค ตาม แมปไปเรื่อยๆ ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆเฮ้ย มาบอกสิเดี๋ยวมันได้ยิน เออ รีบไปไหนวะ โอ้โห เมื่อกี้ไม่เห็นด้วยไง ก็จ้าเอกก็พอดีโอเคจุดไฟก่อน จุดไฟก่อน โอเค save รอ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  รอมันเอ็นมา โอเค ขึ้นมาข้างบน เดี๋ยวต้องขึ้นให้สูง <laughs> โดดทีเดี๋ยวตกชึบ เออ ขึ้นต่อ โยกกันโยก อ้าว อ๋ออันนี้ โอเค โยกข้างหลัง โยกข้างหน้า แล้วก็ โดดเอ้ย โอ้ย พี่มันทันไอ้น้อง ไปหาปั๊มไปหาปลั๊กไฟก่อนปิดอยู่ตรงไหนวะ อันนั้นนั่นนั่นแน่ เห็นพี่ดูแล้วพี่ขึ้นยังไงน้อง พี่ก็ต้องปีนขึ้นไงน้อง ติดว่ะโทษทีน้อง โอ้ย โอเคแล้วก็อันที่สอง โอเคแล้วก็กระโดดจับแล้วก็ กระโดด ขึ้นนั่นแหละ เล็งดีๆเล็งดีๆชึบ โอเค เปิดไฟแป๊บ แล้วก็ต้องลงไปข้างล่าง ทางนั้นไปไม่ได้ละเราต้องหาทางลง เอ้ยเราต้องช่วยน้องอ่ะ เออ อ้าว เราจะลงไงอ่ะ อ๋อดันดัน โอเคแล้วก็โดด ชึบ โอเค หุย แม่งตกใจ โอ้ยน้องปิงก็ได้นี่ก็ แหมชอบเราสิดูจากทรงแล้วอ่ะ มาถี่จังเลยนะเราอ่ะ ไปละพี่ไปก่อนนะ พี่จะหาทางออกจากที่นี่ว่ะ โอเคเราเจอ เราไปทางใหม่นั่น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 แน่ นั่นนั่นนั่นแน่ เออนั่นนั่นนั่น โอเค เฮ้ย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  อย่าได้น้อง พี่เล่นมาสุดเล่นมาเยอะ รอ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 ถังเก็บเก็บ เฮ้ยเฮ้ยโอ้ยเกือบโดนเกือบโดน ไปสิ เออไป ไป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 เข้าไป อ๋อนั่นแหละ แล้วก็หมอบ มันต้องเป็นจังหวะไอ้น้อง เอาละว่าผ่านละ ง่ายเด้ค่อยๆไปตึ๊บตึ๊บ เฮ้ย เฮ้ย ไป ไป ไปไปไป ไป ไป อุ้ยเร็วโอ้โห ไม่ได้แดกผมหรอก โอ้ยน้องมาต้อนรับเลย โอ้ย โอเคนะครับผม เอาเป็นว่า part 1ผมขอเอาไว้แค่นี้ก่อนละกันนะครับ แล้ว part ต่อไปจะมา สานต่อ โอเคนะ ก็ ฝากกดไลค์ กดติดตามด้วยนะครับผม บ๊ายบายครับ จาก น้องเสื้อเหลือง บ๊ายบาย ติดตามด้วยนะ